สวัสดีเยาวชนที่รัก วันนี้เราจะมาคุยถึง พระนางมารีหญิงสาวพรหมจารีแห่งนาซาเรต ในสมณลิขิต เกี่ยวกับเยาวชนนะที่พระสันตะปาปาฟรานซิสได้เรียบเรียงพระเยซูเจ้าสองชีวิต ก็เราได้เห็นว่าพระองค์พูดถึงเยาวชนของ พันธสัญญาเดิมก่อน แล้ว พันธสัญญาใหม่พระวรสารนะ แต่พระองค์ก็เน้นมากพระเยซูเจ้าในฐานะที่เป็นบุตรของพระเป็นเจ้า อ่อมน้อมเชื่อฟังต่อแผนการของพระองค์ วันนี้ สันตะปาปาพูดถึงพระนางมารี
เป็นใคร
ก็น่าแหละพระนางมารีเป็นหญิงสาวพรหมจารีวัยสิบสี่ สิบแปดในวันนั้นนะที่ พระนางเป็นคู่มั่นของโยเซฟในหมู่บ้านนาซาเรต นาซาเรตเป็นหมู่บ้านเหนือของประเทศปาเลสไตน์แขวงกาลิลีนะ วันหนึ่งพระนางได้รับ แจ้งข่าวจากเทวดาว่าพระเจ้า ทรงเลือกสรรพระนางให้เป็นมารดาของพระมหาไถ่ ก็แน่นอนพระมารดางงอ่ะ พิศวงในคำถามแบบนี้จึงก็ ตั้งคำถามสักถามมาเรื่องอะไรเป็นอย่างไรเป็นไปได้อย่างไร แล้วก็พระนางมารีก็ ต้องการคำชี้แจงพระนางไม่กลัวที่จะตั้งคำถามนี้ ให้กับพระเจ้าด้วยนะ
พระนางมารีตอบว่าอะไรครับ
พระนางมารี ก็ตอบหลังจากเข้าใจแล้วว่านี่คือผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้า ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด ส่วนในพวกเธอล่ะ พวกเธอ ตอบว่ายังไงกับพระเจ้า ได้เลือกกระแสได้ฟังการเสียงดลใจของพระเจ้าไหมพระเจ้าต้องการให้พวกเธอทำอะไรในโลกนี้คิดแล้วหรือยัง
ยัง
ยังเลย
น่าว่า รออะไร ลองคิดเร่วางแผนดีๆละนะนะเพราะสำคัญมากอะ แล้วทันทีเลยต่อไป
พระเจ้าเลือกแม่มาทำไมครับ
ก็นี่แหละพระนางมารี ให้ ต้องการผู้ร่วมมือกับพระเจ้า ที่เป็นคนสุภาพ บริสุทธิ์ ยากจน เราอย่าลืมนะ อาดัมและเอวาได้ทำบาปแห่งความจองหอง พระผู้เป็นเจ้าทำอะไรไม่ได้กับผู้ที่ ต่อต้านแผนการของพระองค์จึงแม่พระอ่อมน้อมเชื่อฟังอย่างดีที่สุด
คุณพ่อช่วยสรุปประวัติของพระนางมารีย์ได้ไหมครับ
อืม ก็พระนางมารี หลังจากได้ข่าวได้ตอบสนองแผนการของพระเจ้า ก็รีบไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติของพระนางอะซึ่งจนนั้นนะ ท้องแก่กำลังจะคลอดบุตรจึงก็แม่พระไปเยี่ยม จนกว่า ได้ ลูกมาแล้ว แล้วก็กลับมา หลังจากนั้นแม่พระกับโยเซฟจำเป็นต้องที่จะไปเบธเลเฮมภาคใต้ของ ประเทศปาเลสไตน์อิสราเอลหมู่บ้าน เบธเลเฮมซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของบรรพบุรุษของโยเซฟเพื่อจดทะเบียน ในนั้นน่ะที่พระนางมารีคลอดบุตรพระเยซูเจ้าแต่ในเมื่อไม่มีที่ก็พระนาง คลอดพระเยซูเจ้าในถ้ำ น่าน่าเห็นใจน่าสงสาร แล้วก็ยังไม่พอได้ข่าวว่าเฮโรด วางแผนที่จะประหารชีวิต พระเยซูเจ้า กลัวว่าจะแย่งตำแหน่งเป็นกษัตริย์ จึงก็พระนางมารีโยเซฟต้องอพยพในประเทศไปประเทศอียิปต์ เมื่อเฮโรดตายแล้วเขาก็กลับมา ที่นาซาเรตและก็อยู่ที่นั้นจนกว่าพระเยซูเจ้าอายุประมาณสามสิบพรรษาแล้วก็เริ่ม ชีวิตเปิดเผยเทศนาสั่งสอนนะ พระนางมารีติดตามพระเยซูเจ้าอย่างใกล้ชิด ดีใจในข่าวดีที่ได้เกี่ยวกับพระเยซูเจ้าแต่เป็นห่วง เมื่อได้ข่าวว่าผู้นำบริหารประเทศพวก ผู้หลักผู้ใหญ่ ฝ่ายศาสนาแอนตี้ต่อต้านพระเยซูเจ้าซึ่งในที่สุดก็ จับพระเยซูเจ้าขึ้นศาล ฟ้องจนถึงกำหนดประหารชีวิตโดยมือของชาวโรม แต่พระนางไม่ทิ้งพระเยซูเจ้าเวลานั้นไปที่เชิงกางเขนอยู่ข้างเคียงพระเยซูเจ้าตกทุกข์ทนทุกข์ทรมานกับพระองค์ และก็เป็นกำลังใจ แต่หลังก็รู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพกลับคืนชีพแล้วเสด็จสู่สวรรค์ ก็พระนางมารียาก็ติดตามพวก สัตนุสานุศิษย์พวกสาวกเป็นกำลังใจกับพวกเขา เมื่อพระเจ้าเสด็จลงมาก็พวกเขาเกาะตัวเป็นกลุ่มและก็รีเริ่มที่เราเรียกว่าพระศาสนาจักร ในที่สุดพระนางมารียารับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ แต่ พระนางไม่ทิ้งเรา พระนางเป็นแม่ของเรา ตามที่พระเยซูเจ้าฝากกับเรา หวังใหญ่สนใจเราอ่ะ จึงก็เราต้องทำตัวเป็นลูกที่ดีของพระนางด้วย
เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้เป็นลูกที่ดีของพระนางพระนางมารี
ก็นี่แหละ เมื่อพระนางมารีในโอกาสมีการเลี้ยงกานาการนำองุ่น พระนางมารีได้บอกกับพวกคนใช้ให้เขาทำตามที่พระเยซูเจ้าสั่ง นี่แหละสิ่งที่พระนางอยากจะให้เราปฏิบัติ จงทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด นี่แหละจะทำให้เราเป็นลูกที่ดีของพระเจ้า และก็เป็นลูกที่ดีของพระนางมารี โชคดี